หลังจากที่หวันเจียได้เข้ามาในห้องกง อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย ภายในชั้นนี้ไม่ต่างไปจากเมื่อก่อนเลย แล้วในทันใดนั้นก็มีมีดสั้นบินมาจากไกล เฮ้อแค่ของเด็กเล่นแค่นี้น่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันคือซาโดโกโระโคซัน อายุ 24 ปี เป็นนินจา เป็นนินจาเหรอ รู้อย่างนี้ให้เคนตะออกมาก่อนคงจะดีกว่า นินจาปะทะซามูไรคงจะน่าสนุกกว่าเยอะเลย เอาไว้หลังจากที่ฉันเอาชนะนายแล้วฉันจะกลับไปสู้กับเขาเองก็แล้วกัน คาถาแยกเงาพันร่าง นี่มันก็แค่เอฟเฟกต์ของการ์ดแยกร่างเองนี่หว่า นี่เองไปดูอนิเมะมามากไปหรือเปล่าเนี่ย แกเตรียมตัวตายซะ แกไม่มีทางกำจัดร่างปลอมที่มีจำนวนมากของฉันได้หรอก แล้วหวานเจียก็สามารถกำจัดร่างแยกจนสลายลงไปได้ จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปจัดการร่างแยกร่างอื่นๆ อีกจำนวนมาก บ้าชะมัดเลย ไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้เลย ไร้ประโยชน์ที่แกจะต่อสู้ ในที่สุดแกก็จะต้องโดนร่างแยกของฉันรุมจัดการแกจนตาย ทำไมเวลาที่ฉันฆ่าร่างแยกของแกไปได้ ทำไมถึงไม่เห็นจะได้ point เลยล่ะ นี่แกว่ายังไงนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ point จากการสังหารร่างแยกแล้วก็คงไม่ต้องเสียเวลากับแกอีกต่อไปแล้ว เตรียมพบกับจุดจบได้เลย ยิงหาฝนธนูออกไป อะไรกันเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกันร่างแยกของฉันหายไปจนหมดเลย ฮ่าถ้านายอยากจะจัดการฉันแล้วก็จะต้องใช้คาถาพวกดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ หรือไม่ก็ค่ายเทพพิชิตฟ้าอะไรพวกนั้นเหรอนะ กลับไปฝึกวิชามาใหม่แล้วกันนะ แล้วจากนั้นเขาก็ใช้หอกแทงเข้าไปกลางอกทะลุไปถึงข้างหลัง แต่ดูเหมือนว่านั่นก็ยังจะเป็นเพียงแค่ร่างแยกเหมือนกัน และเขาก็หันควับไปมองด้านหลัง คิดไม่ถึงละสิว่านั่นจะเป็นร่างแยกของฉัน คนที่ควรจะกลับไปฝึกมาใหม่คือแกต่างหากเล่า แต่เมื่อนินจาพุ่งเข้ามาแทงกลับไม่ใช่ร่างจริงของหวานเจีย อะไรของมันเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงกัน มาเล่นอุบายอะไรต่อหน้าฉันแบบนี้นะแก กล้าดีจริงๆเลยนะ ทำเป็นจะมาโชว์เทพต่อหน้ามืออาชีพอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ ฝ่ายตรงข้ามถูกกำจัดได้รับ 500 point หวันเจียมองไปที่ศัตรูคนต่อไปด้วยท่าทางมาดมั่น รอบแรกไม่คิดว่าจะจบเร็วไปหน่อยเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่คอสเพลย์นินจาอย่างแกเนี่ยจะเป็นแค่อาหารสัตว์ไปแบบนั้น ชายหนุ่มคนใหม่เดินมายืนอยู่ข้างศพของนินจาที่นอนจมกองเลือด เมื่อกี้น่ะมันก็เป็นแค่การ warm up เท่านั้นเองนะ อย่าทำให้ฉันเบื่อก็แล้วกันล่ะลุงคราวนี้ คนอวดดีอย่างแกเนี่ยสมควรโดนฆ่าตายจริงๆ ถึงแกจะเก่งแค่ไหนก็ตามแต่การจะเอาชนะสี่คนรวดน่ะไม่มีทางเป็นไปได้หรอก จะบอกอะไรให้ว่าเจ้าหมอนั่นน่ะเป็นแค่ตัวล่อเท่านั้นแหละ ดูตัวของแกเองสิแกไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนักเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลุงก็คอยดูความสามารถที่แท้จริงของฉันให้ดีก็แล้วกัน เปิดใช้งานการ์ดสไลมี่โรช เมื่อเปิดใช้งานการ์ดสไลมี่โรชจะมีเอฟเฟกต์ทำให้เพิ่มอัตราการหลบหลีกในระยะประชิดได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง บ้าจริงโจมตีมันยังไงก็ไม่โดนเลยแฮะ ไม่ว่าการโจมตีของเจ้าจะรวดเร็วแค่ไหนก็ตามมันก็ยังมีช่องว่างให้ฉันหลบได้อยู่ดีนะเจ้าหนู งั้นถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ลองเจอการโจมตีแบบไม่มีช่องว่างของฉันดูหน่อยเป็นยังไง คราวนี้หวันเจียฟาดฟันขึ้นดาบออกมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงและเป็นบริเวณกว้าง ทำให้ลุงคนนี้ไม่สามารถรับหลบหลีกการโจมตีและโดนฟาดฟันเข้าไปทั่วร่างกายเต็มบาดแผล ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งที่ลุงมีอยู่มีแค่การหลบหลีกอย่างเดียวนะคงจะไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกนะ แกยังไร้เดียงสาอยู่นักนะเจ้าหนูเอ้ย ถ้าให้ฉันเดานะการต่อสู้ครั้งที่แล้วน่ะแกมักจะไม่ได้ใช้พลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ยังเก็บพลังงานและการ์ดใบสุดท้ายเอาไว้เป็นไพ่ตายอยู่เสมอใช่ไหมล่ะ ฮ่าแน่นอนลุงเคยเห็นใครใช้ไพ่ตายตั้งแต่แรกเลยหรือยังไงกันเล่า แต่ว่านะไพ่ตายของแกน่ะมันกลายมาเป็นของฉันแล้วล่ะ ฮะการ์ดของฉันนี่แกเอาไปอย่างนั้นเหรอ การ์ดเอฟเฟกต์ขโมยของเอฟเฟกต์ของการ์ดสามารถขโมยการ์ดหนึ่งใบของเป้าหมายได้ ซึ่งจะต้องอยู่ในระยะใกล้เพื่อให้เอฟเฟกต์สามารถทำงานได้ เป็นยังไงล่ะเอฟเฟกต์การ์ดของฉัน <laughs> ไม่แปลกใจเลยที่แกพยายามจะสู้กับฉันในระยะประชิดเพราะว่าแกอยากจะขโมยการ์ดของฉันนี่เองแล้วตอนนี้ฉันก็จะใช้ไพ่ตายที่อยู่ในมือของแกจัดการแกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนนะการ์ดใบนั้นที่แกกำลังจะใช้น่ะ เฮ้อสายไปแล้วล่ะที่จะมาร้องขอชีวิตตอนนี้เปิดใช้งานการ์ด ฮะนี่มันการ์ดระเบิดตัวเอง เริ่มนับถอยหลัง 10 9 ในขณะนั้นหวานเจียยืนมองอยู่และกำลังหัวเราะสะใจอย่างบ้าคลั่ง บ้าเอ้ยนี่ฉันกำลังจะระเบิดตัวเองอย่างนั้นเหรอ เจ้าบ้าเอ้ยถ้าอย่างนั้นแกก็จะต้องตายไปกับฉันด้วย เฮ้ยไม่นะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะเว้ย หวันเจียพยายามจะวิ่งหนีเอาตัวรอดให้ห่างพ้นจากลุงที่กำลังระเบิดตัวเองอย่างสุดชีวิตระยะไกลแค่นี้นะแกไม่รอดแน่ระเบิดกลายเป็นฝุ่นผงไปพร้อมกับฉันเถอะ และในที่สุดการระเบิดที่รุนแรงก็ปะทุขึ้น ไม่นะ สามีของฉัน ไม่จริงนะหวันเจีย เมื่อฝุ่นควันจากการระเบิดค่อยๆจางลง ก้อนหินที่มีรอยร้าวค่อยๆปรากฏขึ้นมา นี่เขาไม่เป็นอะไรเลย ในตอนนี้ศีรษะของเขามีเขางอกออกมาสองเขา โชคดีจริงๆที่ฉันใช้การ์ดร่างภูเขาจากอลิสมา ถ้าไม่อย่างนั้นฉันคงไม่รอดไปแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้เล่าทำเอาฉันตกอกตกใจหมดเลยนะ พอดีว่าฉันลืมอ่ะ ตาลุงเอ้ย แม่ไม่เคยสั่งสอนมาหรือไงว่าขโมยของของคนอื่นน่ะมันไม่ดีนะ ฝ่ายตรงข้ามถูกกำจัดได้รับ500 point ศพที่เหลือทิ้งไว้มีเพียงแค่เถ้าถ่านเป็นผุยผงเล็กๆและปลิวกระจัดกระจายไปตามสายลม อย่างนี้ก็เยี่ยมไปเลยเหลืออีก2คนแล้วสู้ๆนะ การ์ดที่เขามีอยู่นะใช้ไปจนแทบจะหมดแล้วนะยังเหลือศัตรูอยู่อีกตั้ง2คนดูเหมือนว่าสถานการณ์คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ นายเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ ถ้าหากว่าเป็นการต่อสู้แล้วก็ฉันคงไม่มีทางเอาชนะได้แน่เลยแต่ถ้านายยอมรับคำขอร้องเล็กๆน้อยๆของฉันไปฉันก็ยินดีจะยอมแพ้ให้แต่โดยดีเลยนะ โอ้ได้เลยสิฉันน่ะไม่ค่อยจะปฏิเสธคำขอจากสาวๆเสียด้วยสิ จริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นเพียงแค่สตรีมเมอร์เท่านั้นที่ฉันได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เพียงเพราะแค่ต้องการเพิ่มความนิยมผู้ติดตามเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าฉันได้เล่นเกมกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างคุณ มันก็เป็นโอกาสดีเลยที่จะทำให้คนรู้จักฉันและเพิ่มความนิยมให้ ถ้าอย่างนั้นแล้วจะให้ทำยังไงล่ะคงจะไม่ยืนเฉยๆอยู่ในกรงแบบนี้หรอกใช่ไหม แน่นอนเลยว่าเพื่อให้มันเกิดกระแสขึ้นมาเรามาลองเล่นเกมอะไรเล็กๆน้อยๆกันดูไหมหลังจากคำพูดของเธอสิ้นสุดลงเธอก็ดึงซิปที่ปิดเสื้ออยู่ลูดลงมามาเล่นเป่ายิงฉุบกันถ้าใครแพ้จะต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นเป็นยังไงล่ะน่าสนใจใช่ไหม ไม่รู้เลยนะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่แต่ดูเหมือนเธอจะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะเธอคิดว่าฉันจะตกลงเพียงเพราะแค่เธอสวยอย่างนั้นเหรอคำขอบ้าบอของเธอนั่นน่ะฉันไม่มีทาง ปฏิเสธอยู่แล้วเหรอ ฮะนี่นายจะบ้าหรือยังไงกันอย่าไปหลงกลยายนั่นนะรีบกำจัดเธอซะอย่ามัวแต่ไปเล่นเกมบ้าบออะไรแบบนั้นเลย คอยดูไปก่อนเถอะว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงอย่าเพิ่งรีบตัดสินไปเลย หญิงสาวหันกลับมามองซามูไรที่มาห้ามเอาไว้ด้วยท่าทางสงสัย และเห็นว่าเขากำลังมีเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูก ปะโถไอ้ที่แท้นายเองก็อยากจะดูกับเขาด้วยละสิทุเรศที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มเป่ายิงฉุบ ฉันชนะแล้วถอดเลยสิ ฉันก็จะถอดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องมาเร่งฉันก็ได้ โอ้โหนี่เธอกล้าถอดจริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ละสุดยอดไปเลยหวานเจียสู้เขาพวกเราเชียร์นายเต็มที่เลยให้เธอถอดกางเกงมาด้วยเลย ฮ่าฮ่าผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมอยู่ขณะนี้วันนี้ฉันจะทำให้ทุกคนได้ดูการแสดงสุดพิเศษแก่ทุกคนเลย เอาเลยสิเร็วเข้าฉันรอดูอยู่นะถือม้วนกระดาษทิชชู่รอแล้วเนี่ย5 นาทีต่อมา นี่เธอยังคิดจะเล่นเกมอยู่อีกเหรอถ้าขืนยังเล่นต่อไปแล้วก็ฉันเกรงว่าจะมีบางคนที่ต้องอายนะ ฉันก็ไม่ถือสาอะไรหรอกนะแต่ว่าดวงของนายเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่จริงๆนะ เฮ้อคนดูผิดหวังกันหมดแล้วนะเจ้าหมอเนี่ยนี่มันบ้าชะมัดเลยใครก็ได้ควักลูกตาของฉันออกไปทีฉันอยากจะดูผู้หญิงนะเว้ยไม่ใช่มาดูแกเจ้าบ้าเอ้ย ฮ่าฉันคิดว่าเราน่าจะเลิกเล่นเกมแล้วมาต่อสู้กันละจะดีกว่านะ ต่อสู้เหรอ การต่อสู้นะมันเริ่มต้นขึ้นมาตั้งนานแล้วนะไม่เห็นเลยไงที่เท้าของนายน่ะ ฮะเฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ ทำไมถึงมีทรายดูดอยู่ได้ล่ะ ก็เป็นเพราะว่าการของฉันกับดักทรายดูดยังไงเล่า การวางกับดักด้วยการใบนี้จะต้องใช้เวลาพอสมควรเลย เพราะอย่างนั้นฉันจึงต้องถ่วงเวลานายเอาไว้ด้วยการเล่นเกมกับนายยังไงเล่า น้อยแน่คราวนี้ถึงเขาจะพยายามดิ้นรนออกมาจากทรายดูดมากเท่าไหร่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นผลสำเร็จให้กับเขาเลย บ้าชะมัดเลยนี่มันกำลังดูดฉันลงไปตั้งครึ่งตัวแล้วนะเนี่ย เปล่าประโยชน์จริงๆต่อให้นายยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตายเร็วมากขึ้นเท่านั้นกับดักนี้น่ะไม่ได้มีไว้ใช้ฆ่านายคนเดียวแต่ฉันจะวางกับดักนี้เพื่อฆ่าเพื่อนๆของนายให้หมดเลยด้วย แล้วตอนนี้ร่างของหวานเจียถูกดูดลงไปในทรายจนหมดทั้งตัวแล้วเหลือเพียงแค่แขนของเขาที่ชูขึ้นมา ที่มือของเขาเหมือนกำลังพยายามไขว่คว้าอากาศเพื่อหยิบจับและดึงร่างของเขาให้ขึ้นไปแต่ก็เปล่าประโยชน์หวานเจียอย่าตายนะฉันอยากจะชนะการแข่งนี้ต่อไป เราอยากจะชนะไปด้วยกันนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้านั่นน่ะเขาไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ฮ่าอันดับหนึ่งของแรงเนี่ยดันมาหลงกลง่ายๆกับความสวยของฉันเพียงแค่นี้เองนะเหรอฮะ และการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของเขาด้วยการพยายามจะชูการ์ดขึ้นมาใบหนึ่ง และใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นโดยทันทีทำให้มีโดรนปรากฏขึ้นมาหนึ่งตัวลอยอยู่กลางอากาศที่บริเวณข้างบนในภายในกรง เอ๊ะนั่นมันอะไรกันน่ะ และทันใดนั้นโดรนตัวนี้ได้ลอยตัวบินลงมาใกล้ที่บริเวณที่ฝ่ามือที่เขาชูขึ้นมาอยู่เหนือทรายดูดเพียงเล็กน้อยเพื่อให้หวันเจียได้คว้าจับที่ขาของโดรนตัวนั้นเอาไว้ และเขาได้กำเอาไว้อย่างแน่นด้วยมือข้างขวาของเขา แล้วต่อจากนั้นร่างกายของเขาก็ถูกดึงขึ้นมา และโดรนที่ทรงพลังเครื่องนั้นดึงกระชากร่างกายของเขาผุดขึ้นมาจากโคลนทรายดูดนั้นได้อย่างสำเร็จโดยที่คราวนี้เขาได้ใช้มือซ้ายห้อยตัวอยู่กับขาของโดรนเรียบร้อยแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะหญิงสาวสวยงามมากมายนะฉันเคยพบเจอมาหมดแล้วแต่กับคนอย่างเธอนะมันก็แค่กับดักที่ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำกับดักของเธอน่ะมันอ่อนหัดเกินไปสำหรับฉันนะ ไม่นะฉันยังไม่อยากแพ้ตอนนี้ แล้วคราวนี้เขาลอยตัวลงมาพร้อมกับชูดาบขึ้นมาอยู่ตรงกลางอยู่เหนือศีรษะของเขา ก่อนที่จะฟาดดาบนั้นผ่าลงไปตรงกลางร่างของหญิงสาวแยกขาดออกจากกันเป็นสองซีก ฝ่ายตรงข้ามถูกกำจัดได้รับ500 point เจ้าบ้านนั่นน่ะชอบทำอะไรไร้สาระอยู่เรื่อยเลยฮะ เป็นเพราะบุคลิกที่คาดเดาไม่ได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีเสน่ห์มากๆเลยล่ะหวันเจีย แล้วต่อจากนั้นประตูของกรงนั้นได้เปิดออกมาอีกครั้งหนึ่ง นี่จะเป็นรอบสุดท้ายของการต่อสู้แล้ว แต่ว่าคูลดาวน์ของการ์ดที่ใช้ไปเนี่ยมันยังนับไม่เสร็จเลยถ้าเกิดมีการต่อสู้รอบต่อไปแล้วก็คงจะยุ่งยากแน่เลย ฮะนี่เธอ ฮ่าฮ่าว่ายังไงไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับฉันล่ะสิ เปล่าหรอกฉันกำลังคิดว่าจะเจอใครกันนะแต่ดันกลับมาเจอคนที่แพ้ฉันไปรอบก่อนที่แล้วมานี่เอง แล้วคิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไงว่าหลังจากที่แกต่อสู้มาถึง3ครั้งแล้วการ์ดในมือของแกตอนนี้นะใกล้จะหมดแล้วนะ <laughs> และคราวนี้นี่แหละฉันจะแก้แค้นให้กับเขาเองที่นายทำเอาไว้ แล้วเธอก็ได้ใช้การสร้างลูกบอลเพลิงขึ้นมาอยู่ในมือและปล่อยเข้าไปพุ่งโจมตีใส่หวานเจียแต่ว่าเขาสามารถกระโดดหลบถอยหลังออกมาได้ทันเวลา ร่างกายของฝ่ายตรงข้ามไม่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ฉันจะต้องโจมตีด้วยธนูดอกนี้ในครั้งเดียวเท่านั้น แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเพ่งเล็งไปที่ศัตรูเขากลับมีท่าทางหยุดชะงักและรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ยายนั่นหายตัวไปแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วเชียวว่ายายนั่นน่ะยังเหลือการ์ดที่ใช้ในการล่องหนตัวอยู่ คราวนี้หวานเจียได้แต่ยืนนิ่งและหันมองไปมารอบๆแต่ก็พบเจอเพียงแค่ความว่างเปล่า ซึ่งนั่นเป็นผลมาจากการที่หญิงสาวคนนั้นใช้การ์ดเอฟเฟกต์โปร่งใส ซึ่งหลังจากใช้งานเอฟเฟกต์ผู้ใช้งานจะมีสภาพที่โปร่งใสไปชั่วขณะแต่เมื่อได้รับความเสียหายผลของเอฟเฟกต์โปร่งใสจะถูกยกเลิกทันที ถ้าเราต่อสู้กันตัวตัวด้วยการใช้การ์ดใบนี้นะแกไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้อย่างแน่นอน ทันใดนั้นเองก็มีการโจมตีด้วยลูกไฟจำนวนหลายลูกพุ่งเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าหวันเจียสามารถไหวตัวได้ทันหลบหลีกลูกไฟเหล่านั้นได้หมด โหเป็นไปได้ยังไงนะยายนั่นน่ะควรที่จะใช้การล่องหนไม่ได้นะสิแบบนี้มันขี้โกงแล้ว ถ้าเป็นนายแล้วก็นายจะหาทางเอาชนะมันได้ใช่ไหม คราวนี้ล่ะฉันเจอตัวแล้ว เขาค่อยๆชูคันธนูที่อยู่ในมือขึ้นมาช้าๆ ก่อนที่จะเล็งไปยังศัตรูของเขาวอลเล่ เมื่อเธอได้เห็นเช่นนั้นก็มีท่าทีตกใจขึ้นมาเป็นไปได้ยังไงกันมันจะมองเห็นฉันได้ยังไงกัน Off Arrows ทันใดนั้นเขาก็ชูธนูและยิงลูกดอกขึ้นไปด้านบนฟ้า จากนั้นลูกธนูหนึ่งดอกได้แตกแยกกระจายสลายตัวกลายเป็นหลายดอกมีจำนวนมาก นี่มันใช้การโจมตีแบบนี้เลยเหรอ และเมื่อลูกธนูเหล่านั้นพุ่งขึ้นไปด้านบนแล้วจนไม่สามารถต้านทานกับแรงโน้มถ่วงได้แล้วมันก็ค่อยๆหันทิศทางและตกลงไปสู่พื้นดินด้วยความเร็วที่มากขึ้นเรื่อยๆไปตามแรงโน้มถ่วงและตามระยะเวลาที่มากขึ้นในขณะที่เด็กสาวคนนั้นได้แต่มองดูด้วยท่าทางตกใจในขณะที่แหงนหน้าขึ้นไป ลูกธนูจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนกำลังจะตกลงมากำลังจะโดนเข้ากับเธอแล้ว และเธอก็ยังคงทำใจแข็งยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นในขณะที่ห่าฝนของลูกธนูกำลังตกใส่ลงพื้นดินและบริเวณรอบๆที่เธอยืนอยู่อย่างต่อเนื่อง จะโดนบ้างหรือเปล่านะ หวันเจียยืนมองไปรอบๆลูกธนูจำนวนมากที่ตกลงมาปักอยู่บนพื้นดินเต็มทั่วภายในบริเวณห้องกรงขังนั้นแล้ว อะไรกันเวรละสิทีนี้ ท่าทางตกใจอย่างสุดขีดนั่นเป็นเพราะว่าเขาได้หันไปแล้วพบเจอกับเปลวไฟขนาดใหญ่ที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงโหมกระหน่ำเข้ามาใส่ ความร้อนแรงของเปลวเพลิงที่อยู่ในระยะประชิดแทบจะเผาขนทำให้เขาได้สัมผัสกับเปลวไฟที่ร้อนแรง และยังมีแรงผลักดันทำให้เขากระเด็นถอยหลังไปล้มลงกับพื้น ไม่นะหวานเจีย และในตอนนี้เขาได้นอนแน่นิ่งอยู่ในสภาพสะบักสะบอม สภาพร่างกายและเสื้อผ้ามีรอยไหม้และมีควันขโมง ไม่นะหวานเจียตายแล้วเหรอ เปลวไฟนั่นน่ะมันรุนแรงมากเกินไปแล้ว ไม่แน่ว่าเสื้อผ้าของเขาก็อาจจะไม่สามารถช่วยป้องกันความร้อนได้หรอก มันก็เกือบจะพุ่งมาโดนฉันอยู่ตั้งหลายลูกแล้วนะ พวกลูกธนูเหล่านั้นน่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะแย่หน่อยนะ ที่เรื่องโชคดีน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งด้วย และมันก็เป็นของฉันในรอบนี้ ฉันจะขอเป็นฝ่ายชนะก็แล้วกันนะ <laughs> ฮ่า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  ฮะ อะไรน่ะ เมื่อเธอมีท่าทีตกใจนั่นเป็นเพราะว่าได้เห็นหวันเจียที่กำลังพยายามลุกขึ้นยืนหยัดมาอีกครั้งหนึ่ง เปลวไฟของเธอเนี่ยมันรุนแรงเสียเหลือเกินนะ หากว่าฉันโดนมันเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็คงได้ตายแง่แก่ไปแน่เลย แต่ว่านะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นหรอก เพราะว่าในตอนนี้ฉันมองเห็นเธอแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดนั่นหญิงสาวก็มีแววตาเบิกโพลงท่าทางตกตะลึง และดูตื่นตูมขึ้นมามาก น้อยมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันหายตัวอยู่นะ มันไม่น่าจะมองเห็นฉันได้ แต่ทำไมมันถึงเล็งลูกธนูมาทางนี้ล่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะฉันได้ใช้ skill ตอนหายตัว เพราะอย่างนั้นถึงทำให้หมอนั่นมองเห็นฉันได้อย่างนั้นสินะ แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจวิ่งออกมาจากจุดที่เธอยืนอยู่แต่แรก มันจบเกมแล้วล่ะนะ เมื่อเขาได้ง้างคันธนูออกมา หลังจากพูดจบก็ปล่อยลูกธนูนั้นพุ่งออกไป และด้วยทักษะความแม่นยำจากการใช้ลูกธนูทำให้มันพุ่งตรงเข้าไปปักตรงที่กลางอกของเด็กหญิงคนนั้น เธอแพ้แล้วล่ะ นี่นาย มองเห็นฉันได้ยังไงกันน่ะ ฉันไม่ได้มองเห็นตัวเธอหรอกนะ สิ่งที่ฉันเห็นน่ะมันคือรอยเท้าของเธอต่างหากเล่า อะไรกันนั่นมันทรายที่มาจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วนี่ นี่นายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอ เปล่าหรอกฉันก็เพิ่งจะเห็นมันเมื่อกี้เหมือนกันนี่แหละ อย่างนั้นเหรอ แย่จริงๆเลยแฮะ อดแก้แค้นให้ไทเชียงเลย แต่ว่าเกมนี้น่ะผลมันกลับพลิกตาลปัตรไปได้จะไงกันเนี่ยฮะ ฝ่ายตรงข้ามถูกกำจัดได้รับ 500 point การแข่งขันสิ้นสุดแล้ว ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่น หวันเจีย โจ ดูหวัน อลิส และโนยุฮาระเคนตะ สำหรับการเลื่อนขั้นไปสู่ด่านต่อไป เย้ เราชนะแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ เราชนะแล้ว รางวัลตอบแทนจากผู้เล่นแต่ละคนที่ผ่านเข้ารอบสามารถเลือกการ์ดเอฟเฟกต์ของการ์ดทำให้เป็น skill ติดตัวของตัวเองได้ ส่วนการ์ดอื่นๆจะรับซื้อคืนในราคา 500 point ต่อ 1 ใบ หวันเจียได้ต่อสู้กับผู้เล่นในรอบสุดท้ายถึง 4 คน เขาได้รับความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร และได้รับฉายาว่า จอมราชา solo queue เพื่อเป็นรางวัลของผู้เล่นสามารถเลือกเอฟเฟกต์การ์ด 2 ใบเป็น skill ติดตัวได้ ฮะ อะไรกัน ได้รับความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างแล้วเหรอ โห เจ้าน้องชายของฉันเนี่ยมันเอาอีกแล้วแฮะ มันจะเก่งเกินหน้าเกินตาไปจริงๆแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่นายมัวขำอะไรอยู่เนี่ย เรากำลังต่อสู้กันอยู่นะ อ๋อฮะโทษทีโทษที พอดีว่าน้องชายของฉันน่ะเขาได้รับความสำเร็จและได้รางวัลใหญ่มา โทษทีนะ ขอเวลาดีใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกก็ได้ถูกกำจัดไปแล้วละ เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย เงื่อนไขของการปลดล็อกความสำเร็จก็ยังเป็นเหมือนเดิม คุ้มค่าจริงๆที่ได้ลงมาจัดการกับศัตรูทั้ง4คนด้วยตัวฉันเพียงคนเดียวแบบนี้ นายคงจะตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสินะ นายก็แข็งแกร่งนะ โนบุฮาระ ต่อให้เป็นฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชนะนายได้หรือเปล่า เพราะอย่างนั้นฉันถึงอยากจะให้นายมาร่วมทีมเดียวกันยังไงเล่า อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย นายเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆเลย หลังจากนั้น3วันต่อมา รอบที่2ของเกม KOG ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว รอบที่3จะเริ่มขึ้นในไม่ช้านี้แล้ว โปรดเตรียมตัวให้พร้อมผู้ชมทั้งหลายรอติดตามกันได้เลย ณ ขณะนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งผมสีฟ้า เธอได้ส่งเสียงขึ้นมาว่า พี่หวันเจียเก่งที่สุดเลย น่าเสียดายจริงๆที่หนูถูกเผาตายไปก่อนในรอบนั้น ในขณะที่มีใครบางคนกำลังดึงเสื้อของอีกคนหนึ่งอยู่ นี่ชายเชื่อง ฉันอยากกินลูกอมอ่ะ ไม่ได้นะ อมลูกอมเดี๋ยวฟันผุหรอก อมอย่างอื่นดีกว่าไหม หมายถึงอมบ๊วยน่ะ อ้อโอเคก็ได้ก็ได้ แต่ว่าลูกอมแค่อันเดียวพอแล้วนะ ณ ขณะนั้นมีบ้านพักหลังหนึ่งมีเสียงกดออดดังขึ้นมาที่หน้าประตู มากันแล้วเหรอ ไงที่นี่คือบ้านของนายเองสินะน้องชายหวันเจีย แล้วในเวลาต่อจากนั้นหวันเจียอยู่ในสภาพสะบักสะบอมหน้าตายับเยินรอยแผลรอยฟกช้ำ ตาปูดตาบวมปากบวม และได้รับความพ่ายแพ้มาจากการต่อสู้กับไทเกอร์ชายหนุ่มร่างกำยำล่ำบึกใหญ่โตกล้ามมโหฬาร น้องหวานเจียเอ้ยดูท่าเกมเนี่ยจะไม่ใช่เกมแนวที่นายถนัดเลยนะ โอ้ยไม่เอาน่าพี่เป็นแชมป์เกมนี้นี่นะ โหกลิ่นหอมจังเลยทำกับข้าวอะไรกันอยู่เหรอให้อลิสช่วยไหม ไม่เป็นไรหรอกอลิสเธอไปนั่งเงียบๆอยู่บนโซฟารอก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำและนำไปเสิร์ฟให้ทุกคนเอง ใช่แล้วเดี๋ยวฉันก็จะทำไปด้วย ในห้องครัวแบบนี้นี่แหละคือสนามรบของผู้หญิงอย่างเราเลย แต่ว่าหนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนี่นะ ไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะได้รับการฝึกการอบรมการทำอาหารมาด้วยเป็นกุลสตรีสี่เรือนจริงๆเลย ยายผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นใครกันนะเป็นแฟนสาวของหวานเจียหรือเปล่า แต่ดูแล้วคงจะไม่ใช่หรอกมั้งแต่ว่ายังไงก็ดูเหมือนจะสู้กับยายนั่นไม่ได้เลยแฮะเรื่องนั้นเรื่องขนาดของหน้าอกหน้าใจเนี่ย แล้วเมื่อเธอทำอาหารได้เสร็จแล้ว โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าเธอสองคนจะทำอาหารได้น่ากินขนาดนี้เลย นั่นก็เป็นเพราะฝีมือของน้องนั่นแหละแต่ว่าพี่หลินเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนี่นะฉันน่ะก็ทำเพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง ดูเหมือนหนูจะรู้สึกได้ว่ามีสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าพูดมากไปเลยกินเข้าไปเถอะ เอาล่ะนะทุกคนที่เรามารวมตัวกันที่นี่ในตอนนี้ เพราะไม่ใช่เพียงแค่มากินอาหารกันอย่างเดียวเท่านั้นเราจะต้องมาคุยเรื่องการแข่งขันในรอบต่อไป ฉันได้ยินมาจากพี่หลินว่านายสามารถทำนายเนื้อหาของการแข่งขันได้มันจริงเหรอ เรื่องเกี่ยวกับการเกิดใหม่นั้นฉันคงจะไม่สามารถบอกกับให้พวกเขาได้รู้ได้คงจะต้องหาเรื่องอะไรสักอย่างมาเบี่ยงประเด็นไปก่อนดีกว่า อ๋อเพราะว่ามันเหมือนกับการทำนายข้อสอบนั่นแหละทุกอย่างที่จำเป็นก็คือการวิเคราะห์ ความก้าวหน้าของเกมและความคิดแบบนักวางแผนและก็ใช้เทคนิคบางอย่างทำให้สามารถคาดเดาได้ว่า เนื้อหาของรอบต่อไปจะเป็นแบบไหนไงเล่า ในเวลาต่อมาหลังจากนั้น2 ชั่วโมง ถ้าหากว่าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็นะเนื้อหาของรอบต่อไปนี้ตรงทุกอย่างก็คงจะค่อยทำตามแผนที่วางเอาไว้ก็แล้วกันนะ ได้เลยถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ พี่ไทเกอร์ผู้หญิงน่ะไม่เป็นอะไรหรอกคืนนี้อยู่กับฉันต่อดีไหมล่ะ อ๋อ พอดีว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องพาลูกสาวฉันไปเยี่ยมหลุมศพของภรรยาของฉันน่ะ แล้วเมื่อทุกคนได้ยินเช่นนั้นต่างก็มีสีหน้าแสดงออกมาถึงความเศร้าหมองอย่างพร้อมกัน ถ้าอย่างนั้นก็ฝากบอกสวัสดีกับพี่สะใภ้ด้วยนะ แน่นอน ถ้าเธอรู้ว่าฉันมีเพื่อนดีๆแบบนี้แล้วก็เธอจะต้องดีใจแน่ๆเลย แล้วต่อจากนั้นการแข่งขันในรอบต่อไปก็ค่อยเริ่มต้นขึ้นในที่สุด ยินดีต้อนรับผู้เล่นที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้ทุกท่าน ซึ่งเป็นรอบที่3ของการแข่งขัน ในรอบนี้จะมีชื่อว่า กีบเหล็กและชายแดนอันไร้ที่สิ้นสุด ผู้เล่นแต่ละคนจะได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเป็นฮีโร่และความโกลาหลภายใต้เอกลักษณ์ที่หลากหลาย ในการแข่งขันรอบนี้จะมีการแบ่งเป็นฝ่ายแต่ละฝ่ายมีอยู่5คน จงเอาชนะกลุ่มอื่นให้ได้และรอดชีวิตกลับมา กติกาในรอบนี้นี่มันเป็นไปตามที่คาดเอาไว้จริงๆด้วยแฮะ